อืม สวัสดีครับผม พบกับบัก Meingkeing คือเก่าเลยครับ หรือว่าซ่อง Meingkeing ครับ มื้อนี้ได้บักแงวพี่น้องเอ้ยสะใจเป็นอย่างห่อมากลางทุ่งนาครับ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถึกใจหลายครับ น้ำจิ้มเต็มถุงหมดนึง เนี่ยครับ ลิ้นจี่อีสาน เอามีเป็นหมากแดงๆสิแหละครับ นี่ใบมัน พี่น้อง นี่ครับแกะแล้วแล้วครับผมนะเทน้ำจิ้มฮาดกินกันเลยครับ
Okay.
บัดยามทายนี่ก็บ่ได้ยากเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ แซ่บขนาดครับผม ถึกใจอยู่ มากหลายครับ อืม อืม น้ำจิ้มไหลเหลือไหลเลืองแซ่บๆเลยครับ พอแล้วแหละครับ เทอะไร อืม พี่น้องเลย นะ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับผม สวยๆครับ พระอาทิตย์ครึมๆครับผม กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะห่อมากินเนาะครับพี่น้องเลย ถึกใจหลายครับ นะ อืม เข้าท่าเลยครับ มา ซัดจากคำครับ คำใหญ่ๆแซ่บๆดูครับ นี่ อืม ต่อเนื่องกันเลยครับ อย่าปล่อยอย่าวางครับผม อืม ของมัก อีกละ คำใหญ่ๆเลยครับอาไส้ครับ มานะ สมๆหวานตา อืม เผ็ดแน่อยู่จากด้วยครับ ถึกใจอยู่ ต้นมันก็สูงอยู่เนี่ยครับ ต้นสูง เอามายากอยู่ครับ ผมไปเอามา มีฮอดงามัน บ้านผมก็เอิ้นลิ้นจี่อีสานละครับ ต้นมันที่สูงครับผม ใบ เนี่ย ส่วนมากที่พ่อกัน อยู่ภาคอีสาน ปลูกหลายปีเติบอยู่ด้วยครับช่วยที่ได้กิน บางเที่ยก็ปลูก บางเที่ยก็ขึ้นเองครับ โอ้ เดี๋ยว อืม อืม นะครับหมากแงวครับผม เดี๋ยวผู้ค้า ฝากเมนูนี้ไว้ครับ เป็นเมนูลิ้นจี่อีสานเนาะ ภาษาไทย ภาษาอีสานก็เอิ้นบักแงวครับ ภาษาบ้านผมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ในเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งครับผม เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องครับ ขอเสนอเมนูบักแงวครับผม พร้อมลาแล้วครับ พบกันในคลิปต่อไปว่าที่เป็นเมนูอิหยัง สวัสดีครับ